สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูผลไม้ยักษ์ยักษ์ยักษ์ <laughs> ผลไม้ใหญ่มากดูสิคะโอ้ย ลูกใหญ่มากนี่มันยังเนี่ยลูกว่าฝรั่งก็มีนะคะนี่ฝรั่งนะคะ อันนี้จักแม่นหยังเด้อค่ะเด้อนี่เบิ่งบ่ออกเลยจ้า แต่นี่ฝรั่ง มะพร้าวก็มีจ้ะนี่มะพร้าวนะคะ บักฮุ่งสุกก็มีจ้ามะระกอนั่นเอง มะระกอว้าวมาเฮ็ดคือเฮ็ดงามแต่พี่น้องเบิ่งเอา อันนี้อะไรคะเนี่ย บ่ฮู้เลยค่ะอันนี้มันหยังผู้ใดรู้บ้างเด้อค่ะเด้ออันนี้คือลูกอะไรคะ อันนี้ลูกตาลจ้า ตาลเป็นแซงเลย อันนี้ก็ไม่รู้จัก ทายบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง อยู่ทางเขาสวนนงนุชเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวสวนนงนุชจ้ะ เห็นผลไม้ยักษ์ก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้า อันนี้แคนตาลูป ฝั่งตรงข้ามก็มีช้างตัวใหญ่ๆนู่นเห็นบ่จ้ะ พูน สวยงาม แตงโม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 ยักษ์ก็มีนะคะแตงโมนี่เลยค่ะแตงโมนะคะ อันนี้บักขามจ้ะมะขามมะขาม ก็ไปบ่ทั่วดอกจ้ะมันหลายอยู่ ยาวไปพูนเด้อบ่ได้ถ่ายเอาเบิดเด้อค่ะเด้อแตงโมมาเป็นตาแซ่บแท้เด้อค่ะโอ้โหสับปะรดสับปะรดก็มีจ้าสับปะรด อันนี้สละนะคะสละก็มีโอ้ยมางามแต่พี่น้องเบิ่งเอา มาเฮ็ดคือเฮ็ดงามแท้ทุเรียนจะมาหน่วยใหญ่ชมพู่ก็มี ขนุนก็มา อันนั้นแม่นหยังล่ะนั่น เบิ่งก็บ่เบิดบ่ทั่วดอกจ้าเบิ่งเอาพี่น้องอันนี้มังคุด มังคุดก็สวยงามนะคะเป็นตะหวานแซ่บแท้พี่น้อง ลิ้นจี่ก็มี เอาภาพไปเบิ่งทุเรียนก่อน ทุเรียนเป็นตาแซ่บคักโอ้ยมาผู้ใหญ่แท้ทุเรียน <laughs> เอ้ยพุ่น ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง มาเฮ็ดคือเฮ็ดดีเฮ็ดงามคักแท้ <laughs> อันนี้คืองานศิลปะนะคะรองกองก็มีนะคะอันนี้อะไรนะแก้วมังกรก็มาจ้า เงาะก็มี กล้วย กล้วย อันนี้กล้วยหอมจ้า อันนั้นแม่นหยังล่ะนั่น โอ้ย เบิ่งบ่ทั่วเลยจ้ะ ไปบ่ทั่วบ่ถึงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ พูนยาวไปพูน มันมีอีกโซนหนึ่งก็เป็นมะ มะเขือเทศอะไรนะ มะขามเทศก็มีแต่ไปไม่ถึงจ้ะ ไปไม่ถึงเด้อค่ะเด้อ อันเนี้ย ป๊าด คลิปก็อยากยาวเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ก็อยากถ่ายให้เห็นเบิด มะเฟืองจ้ะ อันนี้มะเฟือง ละมุดก็มีจ้า อันนี้ละมุดนะคะ ละมุดลูกโตๆเลยค่ะ อันนั้นก็ บักไฟก็มีจ้ะ อันนี้แตงโมน้ำผึ้ง อย่างนี้ อันนี้อะไร มันแก้วติ